มีของเล่นใหม่มีของเล่นใหม่นะคะจิ้มมาได้เลยจิ้มมาได้เลยตะกร้า CEO คืออยู่ตรงนี้จิ้มมาเดี๋ยว ตะกร้าตัวแทนใครเขาขึ้นไลฟ์ก็ไปได้เลยดูก่อนสบู่มีเหลือไหมเนี่ยสบู่เหลือไหม ตะกร้าสบู่เรียกไม่ขึ้นแล้วเหรอ คุณเจทำให้หน่อยเร็ว190หมดยัง เรือนหากันนะ บ่ได้อีหลีบ่ได้อีหลีพี่น้อง คือสิเบิร์ดสต็อกคือว่าน่ะล่ะ100 บ้าน100 บ้านเท่านั้นวันนี้ รอรอบการผลิตใหม่เหรอพรุ่งนี้นะ สดสด ตำแต่15พอออกไป โหดเยอะเบา พวกสาวโสดอะนะนี่ก็โสดนะ ไม่ สถานะไม่เคยจะมีแฟนเลยนะในบ้านนั้นอะ ไม่เคยมีสถานะว่าแต่งงานแล้วด้วยนะ สบู่อะมาจิ้มสบู่เสียดายมากไม่ทันแต่ว่าใครจะไปยกลังตัวแทนจะยกลังไปที่ YKK ได้เลย กาแฟใครจะ ไดมอนด์ใครจะ dealer ไปที่ YKK ได้เลย หล่อหลังบ้านเราหล่อมากแต่ไม่ตอบคำถามเราเลยแสดงว่า ผมกลับบ้านแล้วครับผมไม่ได้อยู่โรงงานครับผมไม่รู้เลยว่าสต็อกของเป็นยังไงครับ แม่ก็เล่นหลอนๆไลท์ทุกคนปากนุ่มมาก
เสีย
ทาซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วแบบ
เสียงก็สัมผัสมันกันด้วย
ขอบคุณค่ะเห็นไหมผู้ชายอยาก skin touch เราอยากสัมผัสเรา เพราะอะไรเพราะเราสวยกาแฟอุ้มรักสิคะทำให้เราสวยและมั่นใจขึ้น ต่อไปลิปสติกจะออกมาโปรเจกต์โอ้มาหลายทำแม่เอ้ยแม่จังไหนเจ้าสิดูแลโปรเจกต์ไว้ตอนนี้ให้นกยลดามาช่วยอีกหน่อยนะสาวๆจะได้ดูแลกันทั่วถึง จะได้หาสาวๆมา ซอยดูแลแล้ววันนี้อีหลาบ่มาไหลน้ำบ่แม่อีหลาไปเฮ็ดงานกับมัว ท่านกลับบ่มู่นี่ให้พ่อโทษตามก่อนว่าสิพ่อไปครับ ทำงานกับเพื่อนแล้วกินข้าวกับเพื่อนอยู่เนี่ยใกล้ๆหมอนี่แหละเขากินข้าวกับเพื่อนเขา ทำงานกับเพื่อน จิ้มมาค่ะจิ้มมา พี่ท่าน อ๋อนกจิ้มให้ ดีดีดีไปเจอเพื่อนใช่ค่ะพี่แต้มเขาอยู่กับเพื่อนเขาคือทำงานกลุ่มวันเนี้ยมันเป็นงานกลุ่มช่วงบ่ายๆอ่ะช่วง คณะกันช่วงบ่ายก็น่าจะกินข้าวเย็นแล้วก็จะกลับ แค่เขาอยู่กับเพื่อนกับอะไรเขาบ้างเขาก็มีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จิ้มมาจิ้มมาจิ้มมาค่ะกาแฟสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ อย่าแผ่วเด้ออย่าแผ่ว อย่าแผ่วอย่าแผ่วขึ้นตะกร้าไหนตะกร้าฮอตตะกร้าฮอตอยู่ที่หนึ่งกระสอบ ตะกร้าฮอตอยู่ที่1กระสอบมีปลายทางทุกตะกร้าไหมดูก่อนนะ มีปลายทางไหมเนี่ย ตะกร้า1กระสอบมีปลายทางนะคะมีปลายทางมีปลายทางตะกร้าไหนไม่มีปลายทางเดี๋ยวดูก่อน ตะกร้า10กระสอบมีปลายทางไหม ตะกร้า10กระสอบ มีปลายทางเหมือนกันไม่มีสบู่อย่างเดียวนะเมื่อกี้ ตะกร้ากาแฟมีปลายทางนะคะจิ้มได้เลยจิ้มได้เลย จิ้มได้เลยแต่ว่าต่อเขาจัดให้เราช่วง 19 นาฬิกาหรือเปล่า ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่สหายสุราขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวยไหมคะม่วงชมพูเป็นคนที่ชอบสีม่วงสีม่วงม่วงสีชมพูอะไรเงี้ยขอบคุณนะคะขอบคุณยืนยันตะกร้าแม่อุ้มนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่แต้มขอบคุณค่ะให้พ่อไปรับลูกสาวในเด้จ้า ไปค่ะเดี๋ยวเขาจะบอกค่ะว่าไปรับตอนไหน เขายังกินข้าวอยู่กับเพื่อนอยู่ นะคะไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องห่วงแม่แม่ไม่ต้องห่วงนะคะ คือเขาทำงานกลุ่มอยู่อาจจะทำยังไม่เสร็จเลยก็เหมือนเราตอนโอ้ยไปมหาลัยนั่นแหละมีบ้างมีบ้าง เนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ พูดคุยกันได้ทานข้าวเย็นหรือยังทานข้าวเย็นหรือยังใครอยากได้กาแฟก็จิ้มได้เลยนะคะตะกร้าที่ปักหมุดคือตะกร้าที่2กระสอบพาราน้องอยู่ที่3ใบแดงนะเมื่อกี้นี้ flash sale สุดๆเลยนะ TikTok flash sale ให้อ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะแต่ละ user ไม่เหมือนกันในการจัด flash sale ของเขาหรือแล้วแต่ใครจิ้มอันไหนได้พ่อล็อกพัดลมไว้ที่พ่อไหมมันปิว โอ้ยชีวิตคนเราก็ต้องมีมั่งแหละเนาะ แม่อุ้มสั่งสบู่เมื่อคืนได้ตอนไหนคะ วันนี้น่าจะส่งไปแล้วน่าจะพรุ่งนี้ถึงนะคะ
อาจจะมื้ออื่น อาจจะมื้ออื่น
วันนี้ไม่ทันใช่ไหม1903ก้อนน่ะ มี100บ้านหมดพรึบไม่ถึง20นาทีอ่ะ ตอนนี้ไม่เคยกินข้าว เย็นเลยค่ะแม่อุ้ม แม่กุ้งกินกาแฟแล้วก็ไม่หิวใช่ไหม นั่นแหละค่ะนี่ผลพวงแม่อุ้มยังกินปกติไม่ได้หิวนะแต่ว่าปากพาไปกินแล้วมันก็ออกอยู่ดีมันก็จ่อยอยู่ดีค่อยใส่กางเกงตัวนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ค่อยใส่28ถ้าเอว28แสดงว่าเอวคุณต้องต่ำนั้นถึงจะใส่28ได้ กดแล้วแต่ โอนตังไม่ได้เพราะอะไรคะแม่ยาเป็นเพราะอะไรคะ มันใช้ของอะไร mobile banking หรือเป็นอะไร แม่เอาให้เด็กน้อยกด ให้เด็กน้อยกดแล้วไม่เอาตังเงินสดให้เขา อันนี้ยืนยันว่าถ้าใครทำไม่ได้เด็กน้อยมันทำเกิดมันมีแอปอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเด็กน้อยแถวบ้านมีไหมคะให้มันกดให้ให้เด็กกดให้นะคะ ใช่จ้าไม่หิวอะไรเลยโอ้โหมันไม่หิวก็คือไม่ต้องกินเลยนะคะอาจจะเป็นแบบ นมอุ่นๆก็ได้ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยเมื่อนี้กินน้ำองุ่นแล้วก็ส่งมาหิวขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้าไม่อุ้มด้วยนะคะ เจ้ากินยังไม่อุ้มขออยากกินแนวสุขภาพดีเลือดลมสูบฉีดนิดนึงไปเนี่ย
เอาบอกก็หลอกหลอก
น้ำอมฤตกึดนี่เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
จ๋าอีหลานอนอยู่นั่นล่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
เอานั่นมานอนบ่ โอ้หลับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ตะกร้าฮอตอยู่ที่ตะกร้าหนึ่งกระสอบ สองกระสอบนี่คือตะกร้าที่ฉันปักหมุดไว้ไหมอ่ะ มันขึ้นยังไงมันขึ้นยังไง อ๋อตะกร้าที่ปักหมุดไม่มีปลายทางเอาตะกร้าอื่นเลยเอาตะกร้า3กระสอบก็ได้ ปักให้ใหม่ก็ได้นะปัก3กระสอบดีกว่า แม่อุ้มขออนุญาตปักที่3กระสอบ เพราะว่า2กระสอบไม่มีปลายทางแต่เสียความรู้สึกกัน3กระสอบก็โอ้ยคุ้มค่าค่ะ3กระสอบอะ500ตกกระสอบละ166แต่ว่าตะกร้า2กระสอบก็คือมันตก150เนาะคนก็อยากได้ พารามันต่างกัน10กว่าบาทอะ จริง ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่เลยค่ะตะกร้า3กระสอบจะได้ขึ้นฮอตนะ จัดมาจัดมาเพราะว่ามันมีปลายทางด้วย จัดมานะคะตะกร้าที่ปักหมุดคือ3กระสอบมีปลายทางด้วยนะคะ นั่นตะกร้ามีปลายทางด้วยเด้อ จิ้มมาค่ะจิ้มมากาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่อะไร
เสียบไปนะ
กาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่นะคะ มีปลายทางไหมมีปลายทางไหม เอาจะอะไรเนาะนี่ มีปลายทางไหมมีปลายทางไหมมีปลายทางเด้อมีปลายทางค่ะเอา3กระสอบไปเลยค่ะ1กระสอบก็มีปลายทางกดแล้วแต่โอน สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้ฉันจะขึ้นไลฟ์ในอยู่เพจ เพ็ญผกาแฟนเพจได้ไหม ได้ไหมพ่อ
ได้
ไลฟ์ตัวนั้นได้เลยไหม
ได้
ได้ไหมแนะนำตัวใหม่อ่ะ
ได้
เดี๋ยวจะ Facebook ค่อยก็ได้นะในบ้านฟ้าค่อย
ได้ฝากกัน
ทิติรัตน์เดี๋ยวสักครู่จะไลฟ์ที่ทิติรัตน์ลงจากต่อแล้ว YKK ก็เข้าไม่ได้เลยอะ เป็นอะไรคุณเจน่าจะกลับบ้านไม่ได้ดูใช่ไหม คุณเจอยากได้สบู่3ก้อน190ขอบคุณค่ะพี่สหายสุราขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้าไม่อุ้มนะคะอยากได้สบู่3ก้อนอ่ะ มัน ไม่มีใครอยู่โรงงานแน่ๆตอนนี้มัน จะ 2 ทุ่มแล้วทุกคนก็เขาเลิกงานกันหมดแล้ว ถ้ามันเป็นช่วงกลางวันอ่ะมันจะรู้แต่คือที่คุยกันก็คือได้แค่100บ้าน ปรากฏว่า20 นาที100บ้านหมดเลย คือรัวมาก100บ้านมันหมดพรึบเดียว มันก็เลยไม่ได้ก็เลยอดเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวทำใหม่นะคะตะกร้า190เด้อตะกร้าสบู่190รอจิ้ม บอกเลยรอจิ้มรอจิ้มแล้ว TikTok เขาจะมาจัด flash sale ของเราอีก ไม่ใช่แค่190นะจอบได้เลยจอบได้เลยนะคะช่วงเย็นอย่างนี้นะคะเป็นเวลาที่สมควรจะมาจิ้ม รอค่ะจอบได้เลยแม่จอบได้เลยได้พาราเท่ากับแบบตัวแทนอะ ได้พาราตัวแทนเลยเอา190เนี่ย3ก้อนเนี่ย เท่าทุนอะ พาราตัวแทนไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ มาจิ้มกาแฟกันได้เลยค่ะจิ้มได้เลย ไลฟ์พร้อมกัน2ช่องได้เหรอ มันจะพูดแบบไปมาไหม จะตกใจได้ละอันนี้มีแอปสวยๆงามๆอันนั้นแอปบอมี่ปั๊บมาเยนี่คือปวกคักจะสูไปติ ไม่ค่ะอันนั้นคือของจริงเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ดึกๆจะพูดคุยเมาส์มอยเฉยๆที่ตีรัตน์นะเดี๋ยวเมาส์มอยเฉยๆ มีอะไรมาเมาส์แต่ตอนนี้คือมาจัดโปรไงแล้วสบู่ดันหมด สบู่ดันหมดเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงค่ะขอบอกเลยว่าเกลี้ยงสุดๆ จิ้มกาแฟไปก่อนนะคะจิ้มกาแฟไปก่อนใครมีอะไรจะถามไหม ผู้ใดมีอย่างสิถามพี่น้อง มีอย่าง สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ จิ้มมาเหงามากแล้ว อย่าให้เล่นอันนี้เลยขอบคุณค่ะลุงนภาลุงนภาดูตะกร้าหมายเลข3คืออะไรอ่ะลุงนภาลุงนภาดูที่ปากหมูใช่ไหม ลุงบอกโอ้กูสร้างได้กูเศร้าหรอกบ่ยืนยันตะกร้าแล้วหรอก มีอะไร เมาอีกล่ะ เมาเรื่องวันนี้ ถ้าได้ดื่มน้ำองุ่นแล้วมันจะเป็นยังไงอะพี่แต้ม อยู่สองคนกับสามี ความเซ็กซี่จะเกิดไหมไม่แกไม่ได้เซ็กซี่ค่ะ รอโปรกาแฟ10กระสอบ ว้าว พรุ่งนี้ไหม ตอนนี้มันขึ้นอยู่ที่พาราเดิมเหรอ ตอนนี้มันขึ้นอยู่ที่พาราเดิม ยังเหมือนจะซึมว่ะ แค่น้ำหมัก แค่องุ่นหมักเอ๊ะทำไมเหมือนรู้สึกซึมๆยังไม่ถึงขวดเลย นี่หรือว่าเราท้องว่าง หรือว่าเราเมาส์มอยมากไป จิ้มมาอย่าให้เหงา เมื่อกี้นี้สบู่100บ้านหมดไปแล้วเบิร์ดแองแซง แม่มาดบอกกูรำคาญมากกูไม่ได้เข้ามาดูแม่ เรียกตะกร้าสบู่ให้หนูหน่อยมันหมด สบู่หมดไวมากพริบเดียวหมดเลยคุณเจสุดหล่อนี่แอดมินบ้าน PU ที่ไปด้วยกันวันนั้นน่ะ บอกว่าคุณเจหล่อนะคะ ขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้าไม่อุ้มด้วยนะคะขอบคุณนะคะ แม่ ตะกร้าสบู่ไม่เหลือเหลืออยู่8กระสอบ จิ้มไปอีกเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวโปร 9.9 เนี่ยเราเพิ่งจัด แต่ตอนนี้เขากลับมาเป็นพาราเดิม เราก็จัดสุดๆแล้วไงเราจัดสุดๆแล้วแต่ลงตะกร้าแบบ เท่ากับว่าโปรแนะนำมาตั้งแต่ มันเกิดพรีเซนเตอร์แล้วอะ แล้วโปรสบู่จัด190 3ก้อนเมื่อกี้เนี่ยมี100บ้านมันหมดพรึบเลย แม่มันหมดค่ะมันหมดใครอยู่โรงงานเช็คของหน่อยนะคะไม่มีใครอยู่ค่ะเขากลับบ้านกันหมดแล้วค่ะใครก็จะไปเช็คของให้หล่อนคะโอเคพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะพรุ่งนี้จะจัดอีกสักกี่บ้านก็ เตรียมกันก่อนนะคะพรุ่งนี้คือสบู่ได้เท่ากับพาราตัวแทนเลยนะตัวเองไปบวกลบคูณหารออกมันได้พาราตัวแทนเลยนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคำสั่งซื้อขอบคุณที่ยืนยันตะกร้าแม่อุ้ม ตอนนี้แม่อุ้มปักหมุดอยู่ที่ตะกร้า3กระสอบเด้อ3กระสอบพาราน้องอยู่ที่มาเป็นพาราเดิมแล้วอ่ะ user พ่อตุ้มเป็น5ส่วน5ใบแดงทุกคน5ใบแดงอยู่ไหม ของทุกคน5ใบแดงไหมคะ แต่ใครอยากจิ้มก็จิ้มได้เลย ใครจิ้มแก้เซ็งอ่ะอยากจ่อยอ่ะโอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะมีของเล่นใหม่มึงเอาอยู่นั่นแหละมันจะพังวันนี้นะ ดิฉันก็กลัวอยู่ค่ะ คุณมันจะพังวันนี้ไหม เพราะตุ่มมันจะพังวันนี้ไหม
หมอเรียนไปเลย
ฉันเล่นได้ใช่ไหม
อืม
ทำยังไงวันนี้นะคะเรามากระดอกม่วงชมพูที่กาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่สบู่เราหมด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  เหลือใจเด้ปะสบู่เบิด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  ใครอยากฟังเพลง จิ้มมาค่ะใครอยากฟังเพลงจิ้มมา กลับมาพาราเดิมแล้ว นั่นน่ะสิ พาราเดิมก็จิ้มเธอ คุ้มอยู่